ฟุตบอลตามกระแสที่ทุกคนไม่ต้องวิเคราะห์จะหนักเทหน้าตักกันได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่คนดูแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ครับ แล้วก็สวัสดีพี่ที่อยู่ในครอบครัวหรือในชมรมด้วยนะครับผมก็สำหรับค่ำคืนนี้ครับ จัดหนักเน้นๆให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับหน้าช่องนะครับและก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับพี่ๆคนไหนครับที่อยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันในชมรมนะครับก็ต้องบอกว่าในชมรมเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งตัวเน้นนะครับที่มากกว่าหน้าช่องนะครับแล้วก็ชุดโครงการที่มากกว่าหน้าช่องครับและที่สำคัญเลยนะครับตลาดสดนะครับที่จะคอยนำเล่นในชมรมนะครับตรงนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผมและใครที่อยากจะเข้ามาลุยด้วยกันครับทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆขาใหญ่ไม้หนักทุกคนเลยนะครับที่อยากจะลองหาที่ลงทุนใหม่ๆนะครับที่มันมั่นคงปลอดภัยนะครับผมก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับที่แน่ๆแหละผมสามารถเคลมให้ได้ทุกกรณีครับและสองนะครับเชื่อมั่นได้เลยว่ามั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับง่ายๆครับทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับผมโอเคนะครับผมและสำหรับฟุตบอลหน้าช่องวันนี้สี่คู่นะครับผมคู่แรกก็ไปดูที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมก็เป็นทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับไมน์ศูนย์ห้าสำหรับผู้ที่ครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับที่วันนี้มีความได้เปรียบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์นะครับเป็นหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านและฟอร์มดีมากๆนะครับผมส่วนทางด้านไมน์ศูนย์ห้านะครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับหกนัดที่ผ่านมาไม่แพ้เลยนะครับชนะสี่เสมอสองแต่สำหรับวันนี้ครับผมก็ยังเชื่อว่าเป็นทางด้านไมน์ศูนย์ห้านะครับที่วันนี้นะครับน่าจะสามารถบุกมายันเสมอนะครับหรือสร้างเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับก็คือเฉือนชนะดอร์ทมุนด์ไปได้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากฟอร์มที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยนะครับและตอนนี้รั้งอันดับที่สามด้วยนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยทางด้านไมน์นะครับแรงจูงใจน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทางไมน์ศูนย์ห้าถัดมาครับคู่ที่สองครับก็ไปดูที่ฟุตบอลอิตาลีเซเรียนะครับผมก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับที่วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับอูดิเนเซ่สำหรับคู่นี้ครับก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านนะครับที่วันนี้มีความได้เปรียบ หนึ่งจุดสองห้า นะครับก็ต้องว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างลงตัวเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับก็มีนักเตะนะครับที่รับใช้ทีมชาติมานะครับและอาจจะยังไม่พร้อมลงสนามนะครับผมส่วนทางด้านอูดิเนเซ่นะครับก็ขุมกำลังนะครับพร้อมช่วยทีมลงสนามทุกคนนะครับแต่เกมนี้ครับเกมนี้มันติดตรงที่อินเตอร์มิลานเตะในบ้านของตัวเองนี่สินะครับผมถ้าอินเตอร์มิลานไปเตะนอกบ้านเนี่ยวันนี้ผมขออยู่พระรองครับแต่วันนี้อินเตอร์อยู่ในบ้านตัวเองครับคิดว่าวันนี้สองประตูเนี่ยนะครับน่าจะมีเห็นสำหรับเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทาง อินเตอร์มิลานครับถัดมาครับคู่ที่สามครับก็ไปดูที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับก็เป็นทางด้านเรอัลเบติสครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับเซบีย่านะฮะสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเรอัลเบติสนะครับที่วันนี้มีความได้เปรียบ ศูนย์จุดห้า นะครับก็สำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับผมเจอกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับก็สลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับและช่วงหลังเนี่ยนะครับฟอร์มทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับและผมมองว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นทางด้านเซบีย่านะครับที่สามารถลุ้นได้หลายหน้าหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะจบเสมอนะครับและสำหรับคู่นี้ครับก็เป็นทางด้านเซบีย่านะครับที่อาจจะดูเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับแต่วันนี้ครับผมก็ยังเชื่อว่าเป็นทางด้านเซบีย่าเนี่ยนะครับน่าจะสามารถยันเสมอนะครับหรือไม่ก็สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเฉือนชนะเบติสไปได้นะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทางพระรองเซบีย่าได้เลยครับถัดมาครับคู่ที่สี่นะครับผมก็ไปดูกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมก็เป็นทางด้านลิวนะครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับลองสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างลิวนะครับที่วันนี้มีความได้เปรียบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมและผลงานทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยนะครับช่วงหลังเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าห้าเกมนะครับก็แพ้ไปถึงสามเกมเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับส่วนทางด้านลองนะครับทีมเยือนก็ห้าเกมนะครับก็แพ้มาสามแต่ชนะล่าสุดเลยก็คือสองครั้งรวดนะครับสำหรับเจ้าบ้านในช่วงนี้ครับก็จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับผมไม่จะเป็นกองหลังนะครับที่มีปัญหาเรื่องเกมรับนะครับผมที่ไม่ได้มาตรฐานเลยนะครับและเกมลุกที่ค่อนข้างที่จะฝืดก็เลยทำให้วันนี้ครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างล็องเนี่ยนะครับผมคิดว่าลูกเทติขาดน่าจะได้เปรียบกว่านะครับและเรื่องเกมลุกที่กำลังอันตรายเลยนะครับผมอย่างเวสลีย์ไซอิดเนี่ยตัวนี้มันโคตรจี๊ดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทางพระรองล็อง ศูนย์จุดห้า ได้นะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลหน้าช่องในค่ำวันนี้ครับจะนำไปใส่ชุดโครงการครับหรือจะไปแยกเน้นทีละตัวก็ดีนะครับผมและในการผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับและเจอกันในครอบครัวนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปวางเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ